รับทรัพย์ไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านต่อวัน ไฮโซณัย ประณัยรักสั่นคลอน หลังสาวปริศนาเผย แต้วเป็นมือที่ 3ไฮโซณัย ประณัยงานเข้าหลังกำลังหัวใจสีชมพู กับนางเอกสาวแต้วณฐพร ล่าสุดมีสาวปริศนาโผล่คอมเมนต์แฉคบซ้อน บอกเข้ามาระบายความรู้สึก พร้อมทั้งแท็กถึงแต้วณฐพร วอนอย่าเอาคนรักไปได้ไหม หลังเปิดตัวคบหาดูใจเผยเป็นโมเมนต์หวานมาเป็นรัวๆได้สักพัก ล่าสุดไฮโซณัย ประณัยโพสต์รูปคู่กับสาวแต้วลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่า Good Time Guide ส่วนสาวแต้วนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับด้วยอีโมจิยิ้มเขิน และส่งจูบให้หนุ่มประณัย ขณะที่ฝ่ายชายก็เข้ามาส่งจูบกลับหวานหนักเช่นกัน แต่จู่ๆกลับมีสาวปริศนาเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของหนุ่มประณัยในลักษณะว่ารักไฮโซณัยมีแฟนแล้วมาสร้างข่าวทำไม ทำไมไม่ไปหาบ้าง มีตัดพ้อต่อว่าทำนองว่ารักมานานยอมเสียสละ คุณไม่ทำอะไรผิด แต่คุณหลอกเธอไปวันๆ พร้อมทั้งบอกว่าตัวเองมาก่อนแต้ว แต่ไม่ยอมเปิดตัว ถ้าไฮโซณัยไม่ทำร้ายก่อน ก็คงไม่เข้ามาตรงนี้ ทั้งยังบอกว่าตัวเองไม่มีพวก เจ็บใจมากไม่มีสิทธิ์ระบายหรอ และสำหรับประวัติส่วนตัวของไฮโซณัยนั้น เป็นน้องชายของไฮโซพกประธานวงวงประภา แฟนหนุ่มของอ้ำพัชราภา และเป็นพี่ชายของไฮโซเช้าประคุณพรประภา แฟนสาวของนางเอกสาวมะลิโคตและยังมีพี่สาวเอมประธานพรพรประภา เซเลบสาวชื่อดัง เป็นทายาทของพรพินิจและกิรติการพรประภา แห่งบริษัทสยามกลการ โดยทางด้านไฮโซประณัยนั้นจึงเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของสยามกลการอุตสาหกรรม บริษัทผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยกนิสสัน รายได้คาดการมากกว่า 15,000 ล้าน และครอบครัวพรประภาของไฮโซณัยยังเป็นเจ้าของโรงแรมหรูมูลค่า 600 ล้านบาทอีกด้วย